สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูตุ้มอีกครั้งในวันที่ 4 นะคะ เราก็มาถึงข้อ 3 โจทย์ปัญหาการบวก นักเรียนเตรียมหยิบสมุดขึ้นมาทำด้วยกันเลยค่ะ ข้อ 3 ฉันทำงานได้เงิน 7,650 บาท ทำงานเสริมได้เงินเพิ่มอีก 5,960 บาท ฉันได้รับเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ พร้อมแล้วมาตั้งโจทย์ที่กำหนดให้เลยค่ะ ฉันทำงานได้เงิน นักเรียนพยายามเขียนด้วยลายมือสวยงามตัวบรรจงนะคะ ใจเย็นๆลูก ใช้ดินสอจะได้ลบง่าย เหมือนเดิมค่ะ จำนวนที่โจทย์ให้มากระจายนิดนึงเพื่อให้อ่านง่าย บวกเลขก็ง่ายนะคะ 7,650 บาท ใส่ลักษณะนามบาทไว้ตรงริมขอบเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่เบียดที่กันนะคะ ประโยคที่2ค่ะนักเรียน โจทย์กำหนดทำงานเสริม ได้เงินเพิ่มอีก ได้เงินเพิ่ม ถ้าไม่พอ ก็ตัดเหลือแค่นี้ก็พอค่ะ ทำงานเสริมได้เงิน เดี๋ยวเราค่อยมารวมกัน 5,960 บาท เตรียมหยิบไม้บรรทัดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ โจทย์ลักษณะนี้ ถ้าเราจะแสดงวิธีทำเครื่องหมายลูกน้ำเว้นไปก่อนค่ะลูกมาบวกกันค่ะ บวกกันแล้วทำงานได้เงิน 7,000 กว่า ทำงานเสริมได้เงินเพิ่มอีก 5,000 กว่า เราลองมาดูสิคะว่าจะได้เท่าไหร่ รวมกันค่ะ0บวก0ได้0ไม่ต้องทด5บวก6ได้11ใส่1ทด1ตรงเลข6นะคะ1บวก6ได้7 7บวก9ได้เท่าไหร่คะ14 15 16ค่ะ ใส่6ทด1ตรงเลขหลักพันเลข7นะคะ1บวก7บวก5ได้13เก่งมากค่ะ ใส่3หลักพันนะคะ 3,000 แล้วก็เอา10,000ไว้ข้างหน้าค่ะลูกให้ตรงกับหลัก ไว้ก่อนนะคะ แล้วค่ะมาสรุปกันค่ะฉันได้รับเงินรวมทั้งหมด เขียนตัวบรรจงนะคะ ฉัน ได้ รับ เงิน รวม ถ้าไม่พอก็หยุดไว้แค่นี้ได้ค่ะ เราต้องการใจความสำคัญนะคะ บาท 13,610 บาทเหมือนเดิมนะคะครูจะเว้นเครื่องหมายลูกน้ำไว้ก่อน เพื่อที่เราจะได้อ่านง่ายมาสรุปด้วยตัวเลขไทยแล้วค่อยใส่ลูกน้ำตอนนั้นก็ได้ค่ะ ตอบค่ะนักเรียน ตอบแบบย้อนคำถามค่ะลูก เพื่อที่ เราจะได้เข้าใจว่าเรา สรุปโจทย์ว่าอย่างไร ฉันได้รับเงินรวม ฉันได้ รับ เงิน อันนี้จะเขียนยาว เหมือนที่โจทย์ให้ก็ได้นะคะรวม ไม่พอก็หยุดแค่นี้ 13,000 ลูกน้ำค่ะลูก610 บาท ใส่ลูกน้ำ หน้าหลักร้อย หนูทราบกันแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนใครทำถูก ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆทันไหมคะถ้าไม่ทันหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็ ทำลงสมุดตามครูนะคะวันนี้1ข้อเก่งมากรักษาสุขภาพสวัสดีค่ะ